สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2565 ทีเด็ดเมื่อคืนก็เสียกันไปครับกับคู่อาร์เซนอลครับเดี๋ยวมาแก้กันใหม่คืนนี้นะครับเรามาที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเตะเวลา 2 ทุ่มของคืนนี้เจ้าบ้าน เอเวอร์ตันเอสตันวิลล่าผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่ายังทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะลงเล่นมาแล้ว 3 นัดในลีกเป็นการชนะ 1 และแพ้ 2 เกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือน เวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังเพราะลงเล่นมาแล้ว 3 นัด ในลีกยังไม่ชนะใครมาเลยและยังเป็นการแพ้รวดมา 3 เกมติดต่อกันอีกด้วยและเกมนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงออกสตาร์ทฤดูที่ผ่านมา ของพวกทั้งสองทีมกันดูมองว่า ผลงานก็ยังดู กระท่อนกระแท่นและยังดูค่อนข้างอะไรกับพวกเขาได้ยากมากด้วย กันทั้งสองทีมคู่นี้มองว่าเป็นบอลสามหน้าโอกาสหน้าชนะเสมอแพ้ดูใกล้เคียงกันเกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็จบกันไปแล้วครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากการนี้เฮียมีเว็บดีๆค่าน้ำสวยเว็บ UFALIVE24HR นะครับมีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 10,000 บาท ทุกเดือน คืนยอดเสีย รับได้ทุกวันที่ 15 และวันที่สุดของเดือนนะครับและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะขอบคุณครับ